ใหม่ Dove แชมพูพร้อม White Tea Blossom และ Botanical Oil ปรับสมดุลหนังศีรษะอย่างอ่อนโยน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบห้า นะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กับบรรยากาศดีๆนะครับ ฝนตก น่าจะทั่วทุกพื้นที่นะครับ พื้นที่ไหนฝนตกกันบ้างนะครับ แจ้งเข้ามาด้วยเด้อเหมือนเดิมครับ อยู่กับ Coffee Man นะครับ วันนี้มีสาระดีๆมาฝากนะครับ วิธีแก้แฮงค์นะครับ สำหรับสายปาร์ตี้นะครับผม เราอยู่กับที่สุดของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะครับ เราอยู่กับที่สุดของกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ We Coffee นะครับผม เป็นกาแฟอาราบิก้าแท้นะครับ ผสมสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติกว่า ยี่สิบสาม ชนิดนะครับ หนึ่งซองมีอยู่ ยี่สิบ กรัมนะครับ หนึ่งห่อมีอยู่ สิบห้า ซองนะครับ ในราคาเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สองห่อ ห้าร้อย บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม เดี๋ยวมาจิบกาแฟกันไป คุยสาระดีๆกันไปดีกว่านะครับ กับวันฝนตกปลอยๆนะครับ ฝนตกพรำๆนะครับ พื้นที่ไหนฝนตกบ้างเนาะ กาแฟ We Coffee ของเราก็แก้แฮงค์ได้นะครับ Coffee Man test มาหลายแมตช์แล้วนะฮะ รู้เรื่องเลยครับ สายปาร์ตี้ควรมีติดบ้านไว้นะครับผม สำหรับที่สุดของกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ ติดบ้านไว้อุ่นใจกว่าเยอะครับผม กับกาแฟเพื่อสุขภาพ We Coffee นะครับ เดี๋ยวจิบกาแฟกันไปคุยสาระกันไปนะครับ อี พี นี้นะครับจะมา เล่าสู่กันฟังสำหรับวิธีแก้แฮงค์นะครับ พิเศษสำหรับสายปาร์ตี้นะครับผม มาดูกันนะครับว่า สิบ วิธีแก้แฮงค์นะครับ ที่ทำให้เราไปทำงานได้ไปทำงานไหวนะครับ มีวิธีไหนกันบ้างนะครับ จริงหรือเปล่าเนาะศุกร์เมาเสาร์แฮงค์เป็นของคู่กันนะครับ แต่แฮงค์หนักๆมันก็ไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ เลยอยากจะ แนะนำนะครับว่าถ้ามีปาร์ตี้บ่อยๆหรือต้องดื่มนะครับ ผมมีวิธีการแก้แฮงค์อย่างไรกันบ้าง มาฝาก ทุกๆท่านนะครับผม วิธีแรกเลยก็คือนะครับ ง่ายๆเลยก็ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ น้ำเปล่าน้ำสะอาดเรานี่แหละครับ กินอะไรไม่ลงก็ดื่มน้ำเข้าไปหน่อยก็ยังดีนะครับ เพราะว่าเวลาเราดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆเนี่ยนะฮะจะทำให้ร่างกายเกิด ภาวะขาดน้ำทำให้เลือดของเราข้นนะครับ ยิ่งทำให้แอลกอฮอล์มัน ระบายออกไปจากร่างกายได้ช้านะครับ เอาเป็นว่าเวลาแฮงก์สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือ ดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆนะครับ วิธีที่สองนะครับ กินผลไม้รสหวานนะครับ ผลไม้นะครับที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ทุกอย่างที่จะกินเข้าไปได้ช่วงแฮงก์นะครับ ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว นะครับนี่ ข้ามเลยนะครับผม เพราะมันจะยิ่งไป กัดกระเพาะนะครับ ผลไม้ที่ควรกินก็คือผลไม้ที่มีรสหวาน ที่แนะนำสุดก็คือ กล้วยน้ำว้านั่นเองนะครับผม เพราะว่ากล้วยมี โพแทสเซียมนะครับซึ่งเวลาเราดื่มหนักๆเนี่ย เราก็จะปัสสาวะบ่อยถูกไหมครับซึ่งปัสสาวะ แต่ละครั้งมันก็ขับโพแทสเซียมออกไป เราเลยต้องกินกล้วยนะครับเพื่อเติมโพแทสเซียมให้กับร่างกายครับผม ต่อไปนะครับกินไข่ต้มหรือไข่ลวกนะครับเวลาแห้งเนี่ยนะฮะไข่ต้มหรือว่าไข่ลวกนี่ช่วยได้นะครับผม ดูเป็นวิธีที่ไม่น่าจะช่วยได้เลยใช่ไหมล่ะครับ หลายคนอาจไม่รู้ว่าการกินไข่ต้มหรือไข่ลวกเนี่ยเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยแก้แห้งได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าในไข่มีกรดอะมิโนช่วยบำรุงตับนะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไข่ที่กำลังพูดถึงเนี่ยย้ำอีกรอบนะครับว่าไข่ต้มหรือไข่ลวกนะครับไม่ใช่ไข่เจียวนะครับผม แล้วก็วิธีต่อมานะครับน้ำขิงนะครับผม ดื่มน้ำขิงกันได้นะครับน้ำขิงเป็นเครื่องดื่ม ที่ ช่วย ระบบหายใจดีขึ้นนะครับดื่มแล้วความเผ็ดร้อนจะช่วยให้เรารู้สึกสบายขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้เขามี สำเร็จรูปแล้วนะครับ ขิงผงสำเร็จรูปนะฮะดื่มง่ายนะครับผม แล้วก็ต่อไปก็คือน้ำอัดลมนะครับผม น้ำอัดลมก็ช่วยได้นะครับเวลาที่เรา แห้งนะครับช่วยแก้แห้งได้นะครับน้ำอัดลม ต่อไปก็คือ ดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นนะครับ การแก้แห้งด้วยวิธีนี้ง่ายมากครับ แค่กินน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นหรือใครอยากผสมน้ำผึ้งด้วยก็ดีนะครับการกินน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นหรือน้ำผึ้ง จะช่วยแก้อาการเมาค้างได้ดีนะครับแถมยังเป็นวิธีการยอดนิยมที่คนทั่วไปใช้อีกด้วยนะครับที่สำคัญก็คือการกินแบบนี้ จะช่วยลดปริมาณสารตกค้างในตับได้อีกด้วยนะครับถือว่าเป็นการ ล้างตับไปด้วยในตัวนะครับผม วิธีต่อมานะครับก็คือการกินยาแก้ปวดนะครับถ้าเราแห้งหนักๆแห้งมากๆนะครับ ก็สามารถกินยาแก้ปวดได้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยได้นะครับ แล้วก็วิธีต่อไปก็คือนะครับดื่มเครื่องดื่มวิตามินนะครับ เป็นวิธีเบสิกกันหน่อยดีกว่านะครับใครที่แพลนว่าวันนี้ต้องไปปาร์ตี้หนักๆนะครับก็หาเครื่องดื่มที่มีวิตามินเอาไว้ได้เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเครื่องดื่มวิตามินจะประกอบไปด้วยวิตามินซีวิตามิน บี ช่วยลดอาการเมาค้างและปวดหัวได้นะครับนอกจากดื่มเครื่องดื่มวิตามินเข้าไปแล้วก็หาน้ำเปล่า มากินตามสักหน่อยก็จะดีมากนะครับ วิธีต่อมานะครับก็คือดื่มช็อกโกแลตนะครับผมใครที่ยังไม่เคยลองดื่มนมช็อกโกแลตแก้เมาค้างแนะนำให้ลองวิธีนี้ดูนะครับ การดื่มนมช็อกโกแลต จะช่วยป้องกันการเมาค้างได้เป็นอย่างดีนะครับ และนอกจากจะช่วยไม่ให้เมาค้างแล้วนมช็อกโกแลต นะครับ ยังไม่ทำให้เกิดอาการปวดหัวรุนแรงอีกด้วยนะครับผม และก็วิธีต่อมานะครับวิธีที่ การันตีแล้วก็ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก Coffee Man นะครับผมก็คือการที่เราดื่มกาแฟ We Coffee นะครับ ช่วยอาการแฮงก์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม We Coffee เข้มๆนะครับช่วยแก้แฮงก์ได้นะครับ นี่ก็คือเป็นสาระดีๆมาฝาก ทุกท่านสำหรับ อี พี นี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะครับ ทั้งสามตัวด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น กาแฟเพื่อสุขภาพ We Coffee นะครับแล้วก็สุดยอดดีท็อกขับล้างสารพิษ V Fiber นะครับ แล้วก็กาแฟคอลลาเจนลดน้ำหนักกระชับสัดส่วน We Coffee S นะครับ ที่จะช่วยดูแลสุขภาพของทุกท่าน และก็คนที่ท่านรักด้วยนะครับ ท่านสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ สามารถ ติดต่อซื้อผลิตภัณฑ์ของเราได้ที่ตัวแทนจำหน่ายที่ท่านสะดวกได้เลยนะครับหรือว่าจะติดต่อเข้ามาที่ Coffee Man ก็ได้เลยนะครับผม บริการทุกพื้นที่ทั้งในและต่างประเทศนะครับ ส่งทุกที่ทั่วไทยครับ ต่างประเทศก็ส่งนะฮะ หรือว่าท่านอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับมาร่วมเป็น สมาชิกนะครับต้องการที่จะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายสร้างรายได้ไปด้วยกันกับเราก็ยินดีนะครับผม ยินดีให้คำปรึกษานะครับยินดีให้คำแนะนำมีอะไรคุยกันได้นะครับสำหรับยุคนี้สมัยนี้นะครับก้าวผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับผม อี พี นี้ Coffee Man ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว อี พี หน้ามีสาระดีๆมาฝากทุกท่านเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ